ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของให้กับชาวบ้านโป่งลึกบางกอยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางทิวันรัตน์ อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยจ่าเอกอภิชาติแก้วโกศล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านลาดและคณะ ลงพื้นที่มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารสด หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ให้แก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโป่งลึก หมู่บ้านโป่งลึกบางกอย ตำบลห้วยแม่เพียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้เปิดเป็นศูนย์กักตัวของนักเรียนและประชาชนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบผู้สงสัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน จากจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบแปด คน และต้องกักตัวจนถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ติดเชื้อไม่มีอาการ แต่ส่วนใหญ่ต้องการกลับบ้านพักอาศัยของตนเอง จึงต้องให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยแม่เพียง พร้อมผู้ใหญ่บ้านชี้แจงขั้นตอนการกักตัว เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อไปยังครอบครัว ทั้งนี้ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ประสานกาชาดจังหวัดเพชรบุรี จัดถุงยังชีพให้กับชาวบ้านกลุ่มแรก ที่จะกลับบ้านพักจำนวน แปดสิบ ชุด นางทิวันรัตน์เผยว่า เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังมีการติดเชื้อในวงกว้าง และเกิดคลัสเตอร์ในระดับชุมชน ในฐานะที่เป็นชาวจังหวัดเพชรบุรี และอาศัยอยู่ในพื้นที่ จึงได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางมายังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโป่งลึก ซึ่งเป็นศูนย์กักตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารสด หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ และถุงยังชีพ มามอบให้แก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น รวมทั้งได้ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลแก่งกระจาน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยแม่เพียง ที่มาดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า